สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับ วันนี้อยู่กับผมชายพีนะครับ วันนี้พามาชมรถกระบะรีโวเกียร์ออโต้ครับนะครับคันนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว 2.4 ตัว E ปี 2018 นะครับ 4 ประตู Prerunner นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยมากนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ รถสวยไมล์น้อยครับผม คันนี้เลขไมล์70,000 โลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับผมใครหากระบะรีโวขับกลับบ้านช่วงสงกรานต์อยู่นะครับผมนะ ยังไม่ได้รถนะครับ แวะมาดูรถที่สนุกคาก่อนนะครับ คันนี้ราคาดีด้วยนะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับ 400,000 ขออภัยครับผม 549,000 นะครับได้กระบะเกียร์ออโต้นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับ คันนี้เป็นกระบะนะครับ รถกระบะที่นะครับ รถหน่วยงานหมดสัญญานะครับผมนะครับ รถตระกูลนี้บอกเลยว่าไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ เช่าเช็คระยะทุกระยะนะครับ ทุกหมื่นโลแน่นอนนะครับผมนะครับ ตัวรถจะสวยจะเดิมจะสภาพเป็นไงนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลย นี่ครับ ไฟหน้าดูครับโคมไฟ multi นะครับ เรนไฟใสๆเลย นะครับ สภาพดีมากนะครับ สวยๆนะครับ หน้ากระจังโครเมียมครับ นะครับ หน้าหล่อดูครับ นี่หล่อเลยนะครับ ด้านหน้า นะครับ ขับกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ ผมกลับต่างจังหวัดนะครับ บอกเลยว่าหล่อสะดุดตาสวยแน่นอนนะครับผมนะครับ นี่ดูครับ นะครับ รอยบุบรอยดุ้งรอยครูดไม่มีเลยนะครับ ในส่วนตัวหน้ากระจังนะครับ เงาเงาฉ่ำๆสวยๆนะครับ เรนไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับ โคมไฟแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยแตกรายงานะครับคราบหมองคราบขุ่นไม่มีเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มีให้ครบทั้งหมดนะครับ ของแท้ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไทยโคอิโตะครับผมนะครับ เรนไฟของแท้ฝาครอบสวยๆ นะครับ ช่องลมกันชนหน้าดูครับ นี่ไม่มีรอยฉีกขาดครับ นะครับ เนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆครับ นะครับ เป็นช่องรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูครับผมเนื้อสีที่ฝากระโปรงหน้าครับ นะครับ สวยมากนะครับ เงาฉ่ำนะครับ พี่ๆได้ไปนะครับ ไม่ต้องไปเก็บสีหรือว่าขัดสีเลยนะครับ นี่ครับเหลี่ยมสันนะครับ ชัดสวยคมนะครับ เส้นสายฝากระโปรงหน้า นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่ ดูครับ รถสีเดิมทั้งหมดครับนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอสีแน่นอนนะครับ ลูกค้าไว้ใจวางใจได้นะครับ ไมล์แท้ปลอดศูนย์นะครับ ตรวจเช็คได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ บางคนหน้าอวบๆนะครับ สีเสมอกันนะครับ นี่ครับ ขอบกันชนหน้านะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะ แนบชิดสนิททั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูรักยิ้มครับ นี่เป็นไง นะครับ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มครับ ดูกันชัดๆแบบนี้ได้เลย นะครับล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับ นะครับแม็กแท้เดิมขอบ 17 ครับตัวนี้นะครับ จับคู่กับยาง Bridgestone ครับ คันนี้ได้ยางปี 2000 เท่าไหร่ครับ ยางปี 2022 ครับ นะครับ ดอกยางเหลือๆนี่ครับ ใช้งานต่อได้เลยนะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับ แท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่มีโป๊ทำสีเคาะทำสีนะครับ ผมนะตัวนี้เดิมโรงงานหมดครับ นี่ครับ clean ใหม่ๆเลยนะครับ รวมถึงตัวช่วงล่างดูครับ นี่สเปคเดิมทั้งหมดครับนะครับ รอยผุรอยสนิมไม่มีนะครับพลาสติกซุ้มล้อยางกันโคลนต่างๆนะครับ มาครบหมด นี่สภาพใหม่ครับบันไดข้างนะครับ ไม่บุบไม่ดุ้งนะครับ ของแท้เดิมหมดครับ นะครับไล่ให้ดูกันชัดๆนะครับดูคลิปนี้แล้วเสมือนได้มาดูตัวรถจริงเลยนะครับเผื่อลูกค้าอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวผมพาดูทุกซอกทุกมุมกันเลยนะครับจะได้ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวครับนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าฝาครอบโครเมียมนะครับสภาพสวยมากใหม่ๆ นะครับไฟเลี้ยว LED ครับนะครับกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับ นี่ครับดำๆใหม่ๆนะครับรวมถึงตัวคิ้วยางขอบต่างๆนะครับสภาพสวยมาก นะครับแท้เดิมหมดครับนะครับมือจับประตูเป็นโครเมียมครับ นี่นะครับดูรอยเล็บครับผมแทบจะไม่มีเลย นะครับสภาพสวย นะครับเดี๋ยวให้ชมภายในห้องผู้โดยสารกัน นี่ครับภายนอกว่าสวยว่าใหม่แล้วนะครับดูภายในกันครับ นี่ครับเบาะผ้านะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ นะครับเบาะไม่ช้ำนะครับผมน้ำไม่สกปรกนะครับไม่มีรอยฉีกขาดครับ นี่ครับเบาะผู้โดยสารดูครับสภาพ นะครับฟูๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับนี่ นะครับหนังหุ้มพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยถลอก นะครับพวงมาลัยสวยสภาพดีครับ นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ด้วยกัน นี่มาครับมาดูชัดๆได้เลย นี่ครับเครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่ายครับหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆนะครับเลขไมล์ดูครับ 75,479 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถปี 2019 นะครับไมล์ 70,000 นะครับผมนะถือว่าใช้งานน้อยเลยนะครับผมนี่ครับหน้าจอนะครับเป็นวิทยุ CD นะครับเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยนะครับเครื่องเสียงเพราะครับนะครับ นี่ครับหน้ากากสวยๆนะครับสภาพดีมาก นะครับในส่วนตัวแอร์นะครับตัวนี้แอร์ปรับอนาล็อกนะครับมือหมุนนะครับใช้งานง่ายเลยนะครับแค่หมุนเท่านั้นเองนะครับลมแรงเย็นฉ่ำนะครับผมคอนโซลกลางนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับหัวเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผมนี่ดูครับสวยทั้งหมดนะครับสภาพใหม่เก๊เก็บของใหญ่ๆครับนะครับฝาโครงฝาครอบสภาพสวย นะครับนี่สมบูรณ์ทั้งหมดครับดูคอนโซลหน้าครับ นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีครับ นี่เนียนกริบเลยนะครับผม ดูไล่ลงมาครับผมช่องแอร์ต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับนี่ดูเอกสารกันหน่อยครับ Revo 2.4 ตัว E นะครับปี 2018 นะครับราคา 549,000 นะครับ นี่ครับผมนะไมล์ 75,000 โลนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับฝ้าเพดานดูครับ นะครับเพดานดูนะครับ clean แบบใหม่แบบนี้เลย นะครับคราบสกปรกรอยนิ้วมือนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับที่บังแดดนะครับผมนะพร้อมกระจกแต่งหน้านะครับนี่ระบบไฟติดครบหมดครับ นะครับเนียนกริปนะครับผมนะรีโวคันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ขับง่ายขายคล่องครับ นะครับนี่คุณสุภาพสตรีนะครับผู้หญิงนะครับผมขับได้เลยนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างตัวรถนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับโครงสร้างเสากลางด้านในนะครับแท้เดิมหมดครับนะครับน็อตไม่ถอดไม่แกะนะครับผมนะบานพับดูครับ นี่นะครับบ่งบอกได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับผม นะครับรอยต่อของการทำสีไม่มีครับ นะครับตรวจเช็คเจอประวัติเสียนะครับ บริษัทรับซื้อคืนรับซื้อรถคืนเลยนะครับ ผมนะลูกค้าไว้ใจวางใจได้แน่นอนนะครับ มาที่สนุกคานะครับ อยากออกรถมือสองนะครับ นึกถึงสนุกคานะครับ นึกถึงชายพีนะครับ ได้รถสวยสภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผม นี่ห้องผู้โดยสารนะครับ กว้างๆนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับเบาะผ้าฟูๆใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ ผมสภาพดีมากนะครับ นี่ครับผ้ายงผ้ายางต่างๆนะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ กระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะครับฝ้าเพดานด้านหลังดูครับ ไม่สกปรก นะครับ พร้อมด้ามจับเวลาขึ้นลงรถนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นะครับ แผงประตูหลังดูครับ นี่นะครับ สภาพใหม่ ๆ เลยนะครับ safety ล็อกเด็กต่างๆ มีให้ครบทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เนื้อสีผิวพรรณนะครับ เสมอกันทั้งหมดเลย นะครับ สภาพรถสมบูรณ์มากนะครับสำหรับรีโวคันนี้ นะครับ รถแท้รถเดิมครับผมนะ ประวัติศูนย์ทั้งหมดนะครับ มาดูกันครับนี่ คัสซีตัวรถนะครับ แท้เดิมทั้งเส้นนะครับ ไม่มีข้อทำสี เลขตัวถังตรงนี้นะครับ จดได้เลยนะครับ แคปหน้าจอก็ได้นะครับ ผมให้ชมทุกคลิปนะครับผม นะครับ ถ้าเป็นรถโตโยต้านะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาไปเช็คประวัติที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยครับ นะครับ ผมซุ้มล้อแผงกระบะดูครับ นี่นะครับ แท้เดิมโรงงานทั้งหมดครับ นะครับ ผิวหยาบๆแบบนี้เลยนะครับพลาสติกซุ้มล้อยางกันโคลนต่างๆนะครับ มาครบหมดครับนะครับ ท่อเสียดูครับใหม่ๆนะครับ เงาๆแบบนั้นเลยนะครับ ยางอะไหล่ดูครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เส้นยางดูครับ สีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ผมดู นะครับ อยู่ครบทั้งหมดนะครับล้อแม็กสวยๆนะครับ สวยทุกล้อครับผม นะครับ สภาพใหม่ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์ครับ นี่นะครับ ไม่มีดุ้งนะครับ แนบชิดสนิทแผงกระบะเลยนะครับเรนไฟท้ายใหม่ๆครับผมไม่แตกนะครับ ไม่มีน้ำขัง นะครับกันชนท้ายโครเมียมพร้อมเซ็นเซอร์ถัง2จุดนะครับ ผมหน้าตัวนี้ นะครับ กันชนท้ายนะครับ ผมน่าดูครับ นี่ครับทั้งสภาพภายนอกภายในนะครับ สวยใหม่ทั้งหมดครับผมนะครับ ช่วงล่างดูครับ นี่ครับ เนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมครับ นะครับ แท้เดิมโรงงานทั้งหมดครับ นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ดูด้านท้ายตัวรถครับ สวยจริงๆนะครับ ผมนะสำหรับรีโวคันนี้นะครับ มือจับฝาท้ายนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับผม นะครับ สภาพใหม่ๆ เดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์ครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ผมนะ รอยตัดรอยเจาะไม่มีครับ นะครับ อาจจะมีร่องรอยนะครับ ผมผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าใหม่เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ โครงสร้างแผงกระบะดูครับ จุดเม็ดอาร์ค นี่ครับแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีชนท้ายไม่มีเคาะทำสีครับแผงใต้ฝาท้ายไม่ผุไม่เป็นสนิมครับ นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับผม 549,000 เท่านั้นนะครับได้กระบะเกียร์ออโต้ไมล์ 70,000 โลไปใช้เลยนะครับผมนี่ นะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับออกรถได้หมดนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ร้านเรานะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับผมรองรับทุกสถาบันการเงินเลยนะครับผมนี่นะครับอัตราดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครบทั้งหมดครับผมลูกค้านะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับจัดไปนะครับผมนะ นี่ครับสนใจโทรมาติดต่อมาครับนะครับสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับแผงกระบะสีสวยๆเงาๆนะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีครับ นี่ครับออกรถไปนะครับผมนะใช้งานด้วยความสบายใจแน่นอนนะครับไม่มีขับไปซ่อมไปนะครับผมนะลูกค้านะครับออกรถไปรถเสียรถดับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับขอแค่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมนะเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแถมฟรีไปให้เลยนะครับ1ปีนะครับฟรี24ชั่วโมงนาน1ปีนะครับแถมให้เลยนะครับทุกคัน นะครับผมนี่ล้อแม็กหลังซ้ายดูครับสภาพ นะครับสวยๆคัสซีตัวรถนะครับเดิมทั้งหมด นี่ดูครับ นะครับทุกซอกทุกมุมครับเผื่อลูกค้าอยู่ไกลพี่ๆอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูรถนะครับนี่ครับจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับแล้วตัดสินใจซื้อได้เลย นะครับนี่แผงประตูหลังซ้าย นะครับสภาพใหม่ๆนะครับอย่างที่บอกครับผมนะครับตัวรถสวยเดิมเหมือนที่รีวิวแน่นอนนะครับผมนะลูกค้านะครับสวยตรงปกนะครับไม่จกตานะครับรับประกันได้นะครับโดยคลิปเป็นยังไงตัวรถจริงเป็นอย่างนั้นครับไม่มีถ่ายหลบมุมนะครับไม่มีฟิลเตอร์หรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ครับ สภาพจริงของตัวรถเลยนะครับ นี่ครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับสภาพใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับผมโครงสร้างด้านหน้าซ้ายนะครับหัวน็อต นี่เป็นไง นะครับน็อตไม่ถอดไม่แกะครับทั้งสองข้าง นะครับรับประกันว่าโครงสร้างแท้เดิมโตโยต้าเลยนะครับผมนะสเปคเดิมทั้งหมด นะครับ เนียนกริปนะครับผมใครสนใจใครหาอยู่นะครับโทรได้เลยนะครับเบอร์โทร 092-783-6442 นะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับถ้าหากไม่สะดวกโทรนะครับผม นี่ครับ ล้อแม็กหน้าซ้ายสวยๆนะครับซุ้มล้อด้านหน้าดูครับ นี่เนียนกริปนะครับผมนะพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับผมนี่ นะครับจะสงกรานต์แล้วนะครับจะปีใหม่ไทยแล้วนะครับผมนะใครหารถขับกลับบ้านต่างจังหวัดอยู่นะครับผมนะครับแวะมาดูรถที่สนุกคาก่อนได้เลยนะครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผมมีอีกเยอะครับ นะครับ ทั้งที่สต็อกที่สำนักงานใหญ่นะครับมีอีกเยอะเลยนะครับเดินเลือกทั้งวันไม่หมดแน่นอนนะครับผมนะมาได้เลยนะครับ นี่ครับถ้าไม่สะดวกมานะครับ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวส่งไลน์ส่งรูปให้ดูครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับไปครับ นี่มาครับมาดูสภาพห้องเครื่องรถกัน นะครับเครื่องยนต์นะครับ GD นะครับผมนะตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดครับ นะครับเครื่องไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับไม่มียกไม่มีเกาแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้ <laughs> นะครับนี่จุด mark สีแต้มสีโรงงานนะครับยังมีให้เห็น นะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นดูครับผมนี่สภาพใหม่ๆนะครับไม่มีรั่วซึม นะครับหม้อน้ำของแท้โตต้าครับ นะครับใหม่ๆท่อหม้อน้ำท่ออินเตอร์ต่างๆดูครับนี่ นะครับใหม่หมดเลยนะครับผมนะสภาพพร้อมใช้งานนะครับห้องเครื่องดูครับไม่มีคราบขี้เกลือนะครับรอยหนูแทะหนูกัดสายไฟไม่มีครับ นี่ดูครับผมนะชัดๆนะครับเนียนมากนะครับปี 18 คันนี้นะครับผมแผงจิ้งหรีดใหม่ๆนะครับเนื้อพลาสติกดำๆนะครับน็อตยึดฝากระโปรงหน้าดูครับไม่ถอดไม่แกะเลยนะครับเนียนกริป ดูครับทั้งภายนอกภายในครับนะครับกระโหลกซุ้มล้อแท้เดิมหมดครับ นะครับนี่ซับในบังโคลนหน้าดูครับ นะครับฉลากมกนะครับแผ่นเพจนี่อยู่ครบนะครับผม นะครับซับในสีเดิมทั้งหมดครับ นะครับไล่ดูชัดๆนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะครับพร้อมใช้งานนะครับฐานแบตเตอรี่ด้านล่างดูครับไม่มีรอยผุรอยสนิมนะครับนี่น้ำกลั่นไม่มีรั่วซึมลงมาครับ นะครับสวยมากนะครับชุดแผงหน้าดูครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเคาะดำสีนะครับนี่ตัว L นะครับฝั่งซ้ายนะครับให้ดูทุกคลิป นะครับดูได้เลยครับผมนี่นะครับขันหม้อน้ำเป็นสีพื้นนะครับสีเดิม นะครับขายึดไฟหน้านะครับไม่แตกไม่มีรอยเชื่อมนะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆครับผมขายึดแน่นๆเลย นี่ดูครับผมนะชัดๆนะครับกระโหลกซุ้มล้อฝั่งขวาเดิมหมดครับระบบเบรก ABS นะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่มีรั่วซึม นะครับนี่ห้องเครื่องดูได้เลยนะครับผมนะ สวยใหม่เอี่ยมสะอาดมากนะครับเลี่ยมๆเลย นะครับหัวน็อตนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมนะครับฉนวนกันความร้อนสภาพใหม่ครับ นี่ดูครับหมุดยึดไม่มีสูญหายนะครับผมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ฉลากคำเตือนอยู่ครบหมดครับนะครับจัดได้เลยนะครับสำหรับ Revo คันนี้ 2.4 ตัว E ปี 2018 นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับสีบรอนซ์เงิน Prerunner นะครับผมคันนี้นะครับราคา 549,000 นะครับผมใครสนใจใครหาอยู่นะครับติดต่อจองรถกันได้เลยนะครับผมนะลูกค้าจะได้ขับรถกลับบ้านนะครับช่วงสงกรานต์นี้เลยนะครับไปถึงบ้านนะครับผมนะพาญาติพี่น้องนะครับผมนะเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับนั่งท้ายกระบะนะครับบอกเลยว่ามีความสุขนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ